ท่านไก่ครับพี่น้องที่เขามาแล้วอยู่บริเวณรอบๆครับเป็นแฟนที่เข้ามาแล้วตอนนี้ครับพี่น้องครับด้านหลังของท่านนะครับบริเวณลูกเสียงนอกเหนือจากจะมี บูธกิจกรรมของผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่ของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink พี่น้องครับตอนนี้นะครับอยู่บูธแจ่วบองปรุงสุกนะครับ บอสนกพงศกรนะครับพร้อมกับทีมงานพระเอกนะครับอยู่บูธของแจ่วบองครับพี่น้องผู้ใดอยากกินอยากชิมอยากอุดหนุนก็สามารถย่างเข้าไปได้นะครับเป็นแบรนด์ของบอสนกพงศกรเองนะครับเมื่อนี้ออกไปขายให้พี่ให้น้องออกไปร่วมกิจกรรมความสนุกกับทางบูธในการสนับสนุนพี่น้องอยากถ่ายรูปอยาก ทักทายนะครับอยากได้จะเป็นของฝากของต่อนะครับก็สามารถย่างไปบูธด้านหลังครับแจ่วบองต๊อนะครับของบอสนกพงศกรกระปุกใหญ่ๆต้องปรุงสะอาดนะครับปรุงสุกเรียบร้อยแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดีๆครับนำมาฝากพี่ตอนนอกพี่น้องอยากถ่ายรูปกับพระเอกกับโอ๊ตฉลองชัยพี่ลีโอครับผมเมบุญยิ่งอ่านะครับเอกวีรศักดิ์ครับผมพร้อมกับ ศิลปินนะครับพระเอกหนุ่มรูปหล่อบอสนกพงศกรนะครับตอนนี้อยู่บูธกิจกรรมพี่น้องครับสามารถย่างไปหาได้นะครับอยากซื้ออยากหาครับไปชิมนะครับอยากได้ติดไม้ติดมือไปเป็นของฝากของตอนอยากได้ติดไม้ติดมือนะครับไปไว้ประจำครัวเรือนพี่น้องก็สามารถย่างไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แจ่วบองกันได้นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่บอสนกพงศกรผลิตออกมานะครับเพื่อเป็นของฝากที่พ่อที่แม่เฮ้าไปทานใดนะครับเกษมบุญกิจกรรมพร้อมกับบุญของแจ่วบองนะครับนี่คือ พี่น้องครับให้ไปสนับสนุนอุดหนุนน้ำแน่นะครับขอถ่ายรูปกันได้ครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์แล้วถ่ายรูปกันได้นะครับ ชิมแจ่วบองพร้อมชิมผลิตภัณฑ์โอที่พร้อมอุดหนุนกระบอกอาบน้ำก็เลยพี่น้องครับตอนนี้บอลลงนะครับอยู่ด้านสามมิเสียงนะครับพี่น้องก็สามารถเข้าไปได้ เป็นการที่บริเวณรอบๆครับถ้าปรุงเสร็จแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านในนะครับรอชมการแสดงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับสามทุ่มตรงโดยประมาณนับในเวลาทำการแสดงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับเอาเป็นว่าให้ลูกหลานเตรียมโตถ่าที่ท่านอกในการทำการแสดงช่วงสามทุ่มกันแล้วกันครับขอบคุณมากๆครับคุณแฟนครับ
เก้าสิบเก้าบาท
เอาสองปูพนะ แม่มามาทั้งพี่ค่ะแม่
แม่มาแม่มาท่าพี่ครับ
เอาแต่พี่ค่ะแม่ค่ะ
เอาจับปูครับ
เอาล่ะเอาสองปูพนะ
เอาสองปู
ซิมแม่ซิม ซิมก่อนยังซื้อกันเลยนะคะแม่ ค่ะ
เนี่ยซิมก่อนกันเลยนะครับ
ซิมก่อนยังซื้อกันเลยค่ะแม่
แม่
สองบาท
สองบาท
นะครับ กล้วยครับเอาจับปูครับแม่
ซื้อไปแล้วสี่กระปุกคนนึง อีหลีถามถามนี่เออที่แม่มาซื้อนึง
ครับแม่ คนละเก้าสิบเก้าบาทครับพ่อ
ใช่ใช่เห็น น้องนกแม่ซื้อไปแล้วสี่กระปุกคนนึง
ครับ
มาค่ะแม่มาซิมเลยจะไปซื้อกันได้ค่ะ
ขอบคุณ
ขายมาหลายหมองเนี่ย
ไปแลกเงินเหรียญเนี่ย
กระปุกละเก้าสิบเก้าบาทนะครับไม่มีนะครับแม่ครับ
แม่ครับคุณกับพี่สมโอที่นะครับ
สมโอทีก็มีนะครับ
ถ่ายถ่ายเอาก่อนไม่ได้ก่อนแม่มา
โอ้ยจะมาหลอกนะ
ผู้ไหนมาไว้ก่อน เจ้าพวกก่อนเอง
ครับ มีกระปุกนะครับ
พ่อถ่ายหรอกถ่ายแต่เพิ่นกับพ่อพ่อเพิ่นงามเลยพ่องามเพิ่นไปถ่าย
ไอ้สี่ก่อน
ครับเชิญกินได้ฟรีนะครับ กระปุกละเก้าสิบเก้าบาทครับแม่
โอ้สองหัวขอบคุณครับ
ได้แล้วจ้ะแม่
พี่น้องทางบ้านนะครับตอนนี้เปิดร้านนะครับ ปักลิงก์กดลิงก์เลยสั่งเลยครับผม
เอาแม่จะซื้อ
ปุ้งเนื้อมา
แม่ก็เอาตังค์
ซื้อซะก่อนเนาะของลูกมันแซ่บ
ครับ ชิมแขกแล้ว
ขายได้เปล่าขายผ่า
ชิมบองแล้วแล้วครับสมบทที่กันนี้นะครับชิมไหนฟรีครับ
สองกระปุกป่ะครับแม่ พี่โอทอดสองกระปุก
สองปุกบอก
แม่ครับ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านพร้อมด้วยครับเด้อ แม่เราสองกระปุกครับ เสียพี่หลีด้วยเนี่ย
โอเคครับ พี่น้องเรียนเชิญครับพี่น้องนะครับกิจกรรมของเรานะครับสบู่อาบน้ำฟอเร่พร้อมกับนะครับสมโอที่วันนี้พิเศษสุดครับพี่น้องครับของของบ้านนกพงศกรครับเป็นไม่ได้นำเสียง สินค้าดีนะครับ ชิมได้ฟรีนะครับทุกอย่างเลยชิมเลยจะสี่เลยครับขวดละเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทครับ
เชิญพี่น้องเลย
หนึ่งร้อยบาทมีทอนนะครับผมหนึ่งร้อยบาทมีทอนเด้อ
มาแม่มา
ซิมไหนเด้อครับซิมไหนเด้อครับ
ซิมคนยังซื้อกันเลยค่ะ
เอาลงมา ลงมามีปีกแม่ เก้าสิบเก้าบาทครับ
มาแดงมาแดง
กิจกรรมของเรานะครับหมอลำเสียงด้วย ครับ
ได้หลังก็ตรงนั้น
แม่ซิมคนยังซื้อกันเลยค่ะแม่ ผู้บอกก็บอกผู้ใครใคร
ครับที่ทำการแสดงครับวันนี้ครับวันนี้ สินค้าดีนะครับ
ก่อนก่อนเดี๋ยวเราไปด้วย
สูตรพิเศษครับอร่อยมากชิมได้ฟรีเลยนะครับ ที่เป็นของสามครับผมสมที่ กับสมุนไพร ราคาชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
ซิมก่อนยังซื้อก็ได้ค่ะแม่
เรียนเชิญด้วยครับผมทยอยเข้ามาแต่ละคนสองคนนะครับ ถ่ายรูปได้ฟรีนะครับ
ไอ้พ่อแม่
แซ่บป่ะแม่
อ่าซิมได้แม่ซิมแซ่บป่ะแม่
แซ่บแซ่บ
อันนั้นแม่ก็จะไปร้านเจ้าลูก
ซื้ออีกก็ได้เด้อแม่เด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
มาค่ะค่ะมา
สองคู่โอสองคู่
ถ่ายรูปกัน
ได้ละ
เอาบ่บ่ทอดหรอกลูก
โอ้ขอบคุณครับ
ว่าจากสว่าง
สว่างว่ะแม่
จ้าว่าจะสว่าง
ครับ ครับแม่อีแม่ปรุงหนึ่งพี่โออีแม่ปรุงหนึ่ง แม่เก้าสิบเก้าบาทครับ แม่ซิมฟังอะไรนะครับถ้าผมเมียซิมเมีย
ซิมเลยครับ นี่บอกนี่ป้าด้วยเหรอ
โอ้วันนี้ในไทยหนาหาเลยครับ
มาค่ะแม่มาค่ะเสียงคนมาแม่ มาซื้อว่าเป็นอย่างค่ะมาซิมเมืองก่อน
ซิม
กล้องไหนนี่แม่
ก่อนแล้วค่ะเนาะ ซิมมาก่อนแล้วค่ะเนาะ
เอาเดี๋ยวมา
ไอ้บอกจะ
ติดติด
พี่น้องคนลิงดารานะครับผู้ใดอยากสร้างปลาร้าบองนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
เรียนเชิญครับพี่น้องครับที่ที่นะครับผมที่เต็นท์กิจกรรมนะครับของบางต้อยนะครับผมของบางพุทธสถานนอกครับพี่น้องวันนี้มันกิจกรรมดีครับผม แม่ครับแม่เบิร์ดโตเลย
สวัสดีค่ะแม่
ครับผม
พี่แม่ไอ้แม่เอาซื้อก่อนจะซื้อ ซื้อว่าซื้อไปฝากลูกฝากร้านนี่แม่
ครับพี่แม่เอาปลาร้าพี่แม่เอาหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่ โอ้ย ไม่ได้ซื้อมาเนี่ย ไม่ได้ซื้อมาเนี่ยคนเดียวเดี๋ยว โอ้ค่ะ
มาบอกถึงไม่ยิง มาบอกของขี้ไม่ยิงเลยเนาะ เอาจับปูครับ หนึ่งอัน เก้าบาท
ซิมเลย
ซิมเลยครับซิมเลยครับซิมที่ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณครับสองกระปุก
อ้าว
ลูกก็ไม่เอาอันนี้
ไม่รู้ครับ
ไม่เอาอันเขาลูกได้เนี่ย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขวดแล้วก็ปูค่ะ
พูดเรื่องมาครับ
เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ครับอาริโอมแม่สองปุ๊ก
ครับ
แม่สองปุ๊ก ไทยกับสรุปของกับสิไทย เอาเลยครับ แม่ฟังเงินทอนสองบาท
แม่จะพูด
แม่ได้ลูก
ครับ
ตัดสินใจซื้อ
แป๊บนึงนะครับแม่
ถ้าไทยมุกอยู่มันจะสิงามเลย
แม่ทั่วอาดาลินมาทางนี้
นี่แม่
อ่าได้ได้ ลุงนกลุงนก
ร้อยยี่สิบห้าบาทวันนี้เราไม่ขายครับราคาเพียง
มามาละมา
อยากเลยครับพี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
ชุดละเก้าสิบเก้าบาทครับขวดใหญ่ครับผมคุ้มค่าราคาแพงแน่นอนครับผมเจิ้นนะครับกิจกรรมอาบน้ำฟอเร่นะครับปกติราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทวันนี้เราไม่ขายเราขายเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทเองครับ
ครับ
ผู้สาวสั่งใจ
ขอบคุณครับ
ว่าสิว่าจะยอมมาลา
อาจารย์ปูครับผม
โอ้ยแม่ปุ๊กเนี่ย
อย่าบอกต่อครับ ลุงหนึ่งบอกเข้าใจหรอ
กินเป็นบ่จะปูค่ะ
กินไม่เป็นบ่
ได้ได้ไป
เป็นปลาร้าซับหรือเป็นยังกันอันปลาร้าซับ
ปลาร้าครับซุกเหรอครับ
ซิมมาได้ค่ะแม่ซิมเลยค่ะ
เก้าสิบเก้า
บาท
เก้าสิบเก้าบาทครับแม่
นี่ซิมไหนได้ครับ ซิมไหนซิมไหน
เอาแม่ยิ้มเอา
กันหน้ากันเด้อให้ข้าหน้ากันเด้อไล่เด้อ
เอาเรียนหนึ่งปุ๊กครับพี่โอแม่หนึ่งปุ๊ก แม่ปุ๊ก
จับปูค่ะแม่จะเป็นหลุมรอค่ะรอค่ะแซ่บค่ะแม่ เอาปูนึงจะค่ะแม่ปูค่ะ
คนคนบ่อันบ่แม่นสามสิบเอ็ดปีแล้วคนสิบหกปี
โอ้ขอบคุณครับผม ครับ
ไอ้งามเพื่อนละกันอีหน้าอีหน้า
แม่ได้เหรอ
เจ้าไปได้งาม
แม่
เด้อ
มาเงินทอนค่ะแม่
ทอนมาไปเลยบ่ต้องทอน
แม่คะโอ้ทอดมาดู
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับนึ่งปูบอกแม่ นึ่งปู
โอ้ยอุตส่าห์จะตายเลยกูรอทำได้แบบนี้
จ้า
เรื่องน้องครับโอ้ขอบคุณครับ
ให้ดอกว่าจะเฮียงคนรอ พอทางเจ้าละ เรียกว่าจะได้เป็นใบเป็นใบมาก
จริงๆด้วยแหละ
บอกบอกแม่แม่ได้ว่าผู้ใดอยากได้ลูก
อยากได้อันอันนะอันแบบเป็นใบอะไร ว่าจะได้แบบนี้เป็นใบ
อะไรเป็นใบ
โอ้ยแบบใส่บังน่ะ เจ้าว่าเราต้องคนรอเพื่อน เอาได้พ่อเราเอาสอง
สองปูโอ้
โอ้ยเป็นสามปุ๊บก็ได้ สามปุ๊บสี่ปุ๊บห้าปุ๊บก็ได้ห้าปุ๊บ
จะบอกจะบาทนี่
เก้าสิบเก้าบาทครับเก้าเก้าครับผม
ให้ลอยนึงไหน
ได้ครับขนาดรักแท้
อุ้ยป่าแบบ
แล้วตอนนี้เป็นวันพิเศษครับ
หนึ่งปูครับ
ต้องนะครับ
หนึ่งปูครับ
แม่ท่านพี่น้องครับจะมีกิจกรรม สบู่อาบน้ำฟอเร่นะครับผมปกติ
รอตังค์แป๊บนึงนะ
บาทตอนนี้เพียงเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องใกล้สิบเอ็ดแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่คนครับเดือดก็เยอะของพี่น้องครับหลายสีหลายสีด้วยกันที่กับที่กันครับอันนี้ใช่ที่กิจกรรมนะครับพี่น้องครับจะได้ของมากนะครับ บองต๊อชิมฟรีได้นะครับเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ เครื่องอาบน้ำของนี่ด้วยแม่ติดเจ้าของอะไรครับ
เขาเรียกว่าเป็นเสียง
ขอบคุณทุกคนนะครับ เอา อุ้มบังอุด
ขายแก้วบองเด้อมันขายเครื่องอาบน้ำเด้อ
หนึ่งกระปุกใช่ไหม
ครับเชิญครับ เดี๋ยวที่สุดท้ายนะครับผมโซน
ขอบคุณครับ
ที่ดูนะครับผมหลักการ
ไอ้ไอ้คนละโคงนี่ไอ้ ถ้าคนละโคงนี่
เข้าโค้งเข้าโค้ง
ดัง
บอก
แมนบอง
แมนบอกว่าพอเยอะอ้วนดังกว่า
ไม่ว่าแต่ก่อนเอาพี่น้องนี่เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เออปลาร้าบองปลาปลาร้า
สิบปุกไล่เส้นแต่เร็วความนี้
กี่ปุกนะ สิบกระปุกได้รูปพร้อมได้ได้เส้นพร้อมพี่น้องมาเด้อถ่ายรูปพร้อม ครับผมพี่น้องเชิญครับผมเชิญนะครับพี่น้องเด้อ เออ ยับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามายับเข้ามาครับผม เอาเรียกเข้ามาพี่น้องเรียกเข้ามาครับพี่น้องครับพี่เด้อครับผม
คนหน่อย ไม่พอครับ มาได้บอกกัน
ก็จะเป็นที่สเตอร์ครับแท้ ปวดพวกเนาะอีกเรื่องนะพี่สเตอร์สบู่ สบู่ฟาเน่ ปวดพวก ยังอีกบาทเนี่ยเสียวมาที่ เออชุดเดียว ปลาร้าบองครับพี่น้องเรียกเข้ามาครับผมเรียกเข้ามาครับ สิบกระปุกนะครับสิบกระปุกได้รูปพร้อมเลยนะเส้นพร้อมพี่น้อง
ได้พัดน้ำได้พัดน้ำ
ในพัดน้ำนะพี่น้องเด้อ
เย่าเขา
พัดพัดเช้านี่นิ้วหลีเนี่ยเนี่ย
โอ้เย่าเขาโซ่
ก็จะได้เป็น
มาที่เบิร์ดเรา
เอาพี่น้องเนี่ยเข้ามาด้วยครับพี่น้องครับผม รับประกันความแซ่บ ฟ้าที่ตัวในรูปพร้อม สึกกระปุกได้รูปพร้อมจับไปได้นะครับผม เอาอีเมลเข้ามาครับผมอุดหนุนเนี่ย
เหลือลังหนึ่ง เอาก็ดีแท้ ไม่ดี
สึกกระปุกได้เส้นพร้อม เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ยเคยมาขายของได้บ่
เออนะจ๊ะเออจ้ะนี่แม่ได้สองกระปุกแม่ซื้อกระปุกเลยแม่ซื้อกระปุกเลย
จากบาทที่แม่เราจะได้
ซื้อกระปุก
สิบกระปุกได้ได้พัดพร้อมได้อันนี้ได้ไล่เส้นพร้อม
ตู้เย็น
นี่แม่แม่ซื้อแล้วแจกไปเยอะกว่ากัน
ลูกอะไรแล้วจะซื้อลูก แล้วจะซื้อลูก
ว่าละสิบกระปุกจังใด
โอ้ยจะแทกมาค่ะ
ไปกัน
ไปหามาหากันแล้วนะ
หายัง
ไปทายมาสบายลายกันได้ พี่ว่าดูเงิน มันเป็นคุยไหน
บอกครับ
เล็บอันอันนี้ให้ยายอยู่เดียวนี่
เออ
เล็บที่ก็จริงยายเลย อันแค่ลูกกันเดียวกับแม่
เอาไปเอาไป
มันบ่ได้แพงนี่แม่ บ่ได้แพงมันมาจากสี่แม่
อ้าวไม่ยังอะไรกันไร
ซีมเนาะ
ที่มาที่เนี่ยพูด ที่สิบนาทีว่าไปกิน
เอาคือบอกติ๊บของมาตำรวจมาแล้วมาตัวเมื่อนายสิหงหนึ่งข่าวให้เอาติ๊บของมาพร้อม
หิวเข่าอยู่บอลหนุ่มซิมผู้เดียวละปุกหนึ่ง
บอล เพื่อนถามว่าเอาพ่อมีข่าวอย่างไรที่เราบอกไม่ได้ว่า เดี๋ยวมึงเสียเทียบเป็นปั้นเป็นปั้น ไม่หรอก
เอาพี่น้องแวะมาชิมนะครับผมพี่น้องเชิญเลยครับพี่น้องข้างบนนะพี่น้องเด้อ
ไม่แต่งมาก
นี่พี่น้องเปิดขายในพุทธนี่เปิดเปิดแรกนะพี่น้องเด้อ สัมผัสได้เลยชิมได้เลยนะครับ
โบเล่เราบอลีนี่ตลอด
รับรองแซ่บพี่น้องมาเลยครับพี่น้องครับ บองต่อ ปลาบองแซ่บนวดจากพระเอกนกครับผม แล้วหันตะไคร้เองนะมันธรรมดาได้พี่น้องนี่ มักปลาแดกสามปีขึ้นหลังก็เลยมาเห็นบองนี่ละ เออแต่ตั้งวงผุนอะมันธรรมดา เข้าโรงงานชิมเองมันธรรมดาได้พี่น้องชิมแล้วชิมอีกเฮ็ดอยู่สามปีจะได้สูตรดีมากพี่น้องเลยเชิญนะครับพี่น้องเด้อ นั่งอยู่หันพ่อมาเลยแม่ได้มากินปลาแดกบองแซ่บเด้อ พ่อมาพี่น้องพ่อมาบองตอ พี่เตอร์เนี่ยหลายทั้งเข่าทั้งบเป็นแท้
ก็สิ
ผู้บริหารบาร์เหรอ บาร์ขาลายเหรอ เขาเจ๊งไปแล้วค่ะบาร์ขาลายเจ๊งไปแล้วจ้า บาร์ขาลายนะจ้า เออ สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องเอาสิบปุกเลย สิบปุกเดี๋ยวหอมแก้มพงศกรพร้อม <laughs> พุกเดียวหอมไม่ได้จับไม่ได้ครับพี่น้องจับได้ เรียว นะ สวัสดีจ้าคุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋า ต่อไปก็เป็นพยาวันแล้วมาขายทุกเพจเขาจะไปแต่งตัวที
ยูเรียครับ
ไม่เป็นไรพยาวันมาขายประเดี๋ยวก็รู้ว่าดู
ตั้งนองครับ แม่ครับ
ยังไม่ดีเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ว่าอะไรล่ะแม่
อายแล้วเนาะ
ครับ